วันนี้เจอกับช่องคนเตือนพกเบ็ดนี่วันนี้เรามาหมายอ่างเก็บน้ำทุกคนนี่มากับใครวันนี้มากับจานเจเดี๋ยวขึ้นช่อง YouTube ให้ปิ้ง แล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ช่อนไซส์ใหญ่นะเห็นเขาบอกว่าที่นี่ มีปลาช่อนไซส์คุณปูทุกคนแบบ ไซส์1 4-5 โลอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะได้ช่อนใหญ่ไหมนะเพราะเป็นหมายแบบ หมายปิดนะทุกคนนะคนนอกเข้าไม่ได้นะ สวัสดีครับนี่เรามาถึงแล้วทุกคนนะเป็นหมายเขื่อนนะ ไม่ใช่หมายเขื่อนนี่หมายอ่างเก็บน้ำใช่ไหมพี่เจ นี่ ถ้าใครจำได้ก็คลิปมันไม่ได้ลงว่ะเพราะว่าไม่ได้ตัว
พูดเลยทำไมวะ ยังไม่ได้ตั้งเหรอ
ยังไม่แล้วยังไม่ตั้งเลย
กูมันถึงจะใส่เลย มาถึงก็ใส่เลยอ่ะ แม่งลงดังบู๊ดเลย
เนี่ยวันนั้นกัดตรงเนี้ย แต่คิดว่าไม่ได้ลง
ยังฟู่อยู่
ตั้งอีกตั้งอีก
เฮ้ยฟู่มาก อ๋อไม่มากเลย เฮ้ยฟู่ยังไงวะ สายเล็กเนี่ยไม่ชอบตรงนี้แหละ
แก้ยากอ่ะ
ฟู่แล้วแก่ยาก
แต่มันดีมันตีไกลไง
ทำไมฟู่วะ
วันนั้นที่ระยะกอกลับเนี่ยกัดตรงนั้นนะ แต่วันนั้นอ่ะปลาช่อนจิบโคตรเยอะเลยเห็นขึ้นมาเลย ปรับเบอร์หนึ่งอ่ะ
ออกไวจริงเว้ย
สายมันเล็กไง
ต้องเอาหมามาเฮีย ที่งามหน้ากาชิบหายเลยเหงื่ออะไรวะ
นะ
เหงื่ออะไรวะ
อุ้ย
อุ้ยงาม
กัดไม่โดนเฮ้ย ว่าไงปีเตอร์มึงอย่ากัดกูนะเฮ้ย มึงกัดกูกูต่อให้กูบอกไป
ตีไม่ได้ว่ะสายเล็ก
โอ้ย ตีปิดฟังเลย
อย่าไปเลยดิ
หมาอยู่ไม่เอา
มึงก็ไล่มันไปดิเฮีย
เดี๋ยวมันกัดตัวมังกรดีใหญ่กว่าเราอีกอะ
อุ้ยตีไม่ออกว่ะ
ฮะไม่ออกงั้นก็ไกลนะ
จริงเหรอ
อุ้ยตกใจแม่งหมา
มันไม่กัดหรอกถ้ามันกัดมันมาไม่มาแบบนี้หรอก
แม่งแต่เมื่อกี้กัดเลยอะ
อะไรอะ
เมื่อกี้ปลาดิ
ปลาเลยอ๋อไม่กูหมายถึงหมา
โอ้ ดีพีจีบอกหน้ากัดใช่ไหมโอ้โหกัดเลยเนาะ
เออ
แม่งแล้วมาโคตรสวยอะ ตัว80 บาทเองเหรอนี่ เนี่ยที่ได้ปลาช่อนแบบเพื่อนแล้วเพราะมีตัวเดียว <laughs> สปอนเซอร์ก็ได้นะครับกบยางนะครับ
ไม่กัดของมึงก็กัดของกูไอ้รอบนี้เฮีย
อยากโดนปลาช่อนที่มันพุ่งออกมาด้านข้างแล้วมันกัดเหยื่อ
ไปไหนแล้ววะ
อยากเจอแบบนั้นบ้างไหมเจเตรียมพุ่งออกมาด้านข้างแล้วมันกัดอะดูสะใจดีอะ
เป็นไงครับดีซี
ดีซีไกลกว่าอยู่แล้ว
โอ้ สู้ได้นะ
แข่งระยะหรือเปล่าน้อง
โอ้น้องสายพี่ตีไม่เข้ามืออยู่น้อง
ความ PE 3มาแต่ว่านะ นี่กับ PE 3นะ
โอ้เหี้ยตีดีซีแล้ว
นี่ PE 3นะครับ แต่โคตรไกลอะ PE 3
ไม่เอาดีกว่าอย่างนี้ ใช้แนวไม้นี่
เฮ้ยมันเป็นตะไคร่นะ
เรามาลองกบไม้ดูดิ
ตะไคร่นี่อาจจะ
น่าจะได้อยู่
ตีน้ำดีนะ
ลองดูไม่เสียหาย กูรู้สึกว่ากบนั่นนิกแม่งเนื้อน้ำหนักดีกว่าตัวไม้นี่แล้ว
ใช่กบไม้ตัวเล็กนิดเดียว
ดูดิได้เทียมนั้นเลย
แต่กัดหน้าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วนะ ไม่รู้บางเอียดตามมาไหมเหรอ
จริงเหรอ
จะบอกเดี๋ยวถ้าบางเอียดไปเดี๋ยวทักไป เดี๋ยวโทรมาไม่ใช่ทัก
คู่นะ กบไม้ไม่ฟู่อ่ะ
อุ้ยไกลอยู่เว้ย ตีไกลอ่ะพี่เจ ดีซีค่ะ
กูปรับ เป็นไงนี่ไอ้อามนุ่งมึงเห็นไหมยำดำมัน มึงเห็นไหมไอ้เหี้ย
ตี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 อุ้ยจะดู อุ้ยชิบหายอุ้ยอยู่คนไกลเลยพี่เจตีตีเร็ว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 
ไหนมึงอะ
นู่ตีเร็วไปเลยตีไปเลยช่างหัวมันตีไปเลยก่อน
จะดูเหรอ
ไม่รู้แต่หน้าเหมือนชะโดเลย
ไอ้เหี้ยมึง
แล้วไม่เห็นเมื่อกี้แล้วหันดูทางนั้นอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหมันตัวโคตรใหญ่เลย
โคตรใหญ่เป็นรูอ่ะ
ไปที่พ้น
นู่นไปขึ้นมีขึ้นตรงนู้นด้วย แล้ววันนั้นน่ะนี่มาโรตีจีบกับบางเอียดมาตรงนี้
จะดูเหรอ
ปลาช่อน
เอาไปช่อน
แต่ตัวมันใหญ่ไงเห็น
ดำปึ๊ดเลยเฮีย
โอ้โหแล้วโคตรใหญ่อ่ะ แต่เสียดายตีปลายางไม่ได้แถวนี้
แม่งเย็ดถ้าไวกว่านั้นหน่อยนะเฮีย
โอ้โดนแล้ว ไม่เราต้องเงียบๆเลยแต่ปลา
มึงอะไรเสียงดัง
โอ้ มันก็ตกถึงโตโคตรใหญ่อะขึ้นมา
ไม่เสียงดังเฮียเฮ้ยตีไกลอยู่นะเนี่ยตอนนี้
ตีไกลนะ
วัดเลยใช่ไหมอ่ะทำทรงใช่ไหมอ่ะ กูส่งอีกที
เนี่ยต้องย้ำอ่ะ อุ้ย
อาม
อุ้ยอุ้ย
อามมุดไอ้อามมึงสาวอย่างเดียวเลยไม่ต้องกลัวเรื่องคัน
อุ้ยพี่เจชะโด
ไปดู
ชะโด
วัด
อุ้ย
อามเอามาอามระวังคันดึง
พี่เจ ออก
อย่าดึงแบบนั้นนะ เอามา เว้ยเอามา
ชะโดชะโดชะโดไหม
เฮ้ยเหี้ยกูตัดทิ้งคันเลยเหี้ย มาเปล่าอย่าให้ระวัง
พี่เจต้องลงน้ำป่ะ
เหี้ยลงไม่ได้นี่
หลุดแล้วหลุดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้
ระวังขาด
เฮ้ยอย่าพูดดีปากไม่ดี
ไม่กูบอกให้มึงระวัง
เฮ้ย
มาเลยขึ้นมาเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยช้อนนึกว่าจะโด
ไม่เหี้ยเฮ้ยอย่า โอ้โหโลครับพี่น้อง
โอ้โหโอ้โคตรแล้วโคตรเมื่อยมือ ทุกคนดูดิ
ไรโลครับ
โคตรเมื่อยมือ
เหี้ยเอาลูก
พี่เจ
ฮะ
โคตรเมื่อยมือแล้วเมื่อยข้อมือมากเลยตอนนี้แม่ง
มันมุดเนี่ยเหี้ยเอายากจริงว่ะ เนี่ยตัวเมื่อกี้เปล่า
โอ้ดูทุกคนอู้พี่เจโคตรพ่อโคตรแม่เลยอ่ะ พี่เจ
ฮะ
ปลาช่อนปูก็เปล่าเนี่ยดูดิ
ชอนฟู
อู้โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ปู่ย่าตายายใหญ่อะ
อุ้ย ได้ใจแบบนี้แม่งพอใจหน่อย
แม่ง
เอา อะไรครับท่าน
โอ้ รู้ว่าปวดมือมากเลยแล้วสายพีอีนี่เป็นขุยมาแล้วเนี่ยโคตรเหนียว
อะไรวะสู้ง่ายจัง
ต้องเอาสายที่มันขุยไอ้นี่ขึ้นมาก่อน
เอาสาย
สายจมมั้ย
อ๋อ กูตีโง่ เนี่ยดูดิดูดิ
ส่งเมื่อกี้ถ้าไม่ส่งอะเมื่อกี้หลุดแน่เลย
โอ้
ไม่มีสายหย่อนแต่ว่าอัดอย่างเดียว
อะไรวะ ฟู่เกินไปแล้วเนี่ย
เนี่ยฟู่สายจมอ่ะเมื่อกี้ เก็บปลาใต้บ่อกันไหมพี่เจ ไม่ใช่เปิดใต้บ่อก่อนนะไม่ใช่ถิ่นเราเดี๋ยว ไม่ใช่ถิ่นเราเนี่ยน่ากลัว
ไปเปิดดิ กุญแจไว้รถไป ทำไมฟู่วะ
แม่งแบบโอ้โหมาเป็นทางอ่ะ
ฟู่อ๋ออะไรอ่ะ
ปรับอีกปรับอีกไม่พี่เจกลับไหม กลับไหมแนน ทำไมอยู่แบบนั้นเลย
วัดมาว่าเนี่ย
วัดเหรอ
วัดว่าว
เดี๋ยวตกลงวัดว่าวัดปลา
วัดปลากับวัดว่าว
ลองใช้กบไม้ดู หนึ่ง
วิ่งพ้นมั่วหมดเลยทีนี้ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
แล้วเหยื่อไม้นี่ยังหนักนะ
อะไรวะ
อะไรพี่เจ เมื่อกี้ไม่วินมันไม่วินสายดิ อ๋อ นั่นแหละ แม่งตามออกมากัดเลย ถ้าเป็นกบยางเมื่อกี้ส่งอ่ะ ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊ง